ด้วยวันที่สองมันก็เอาอีกให้กินอีก ก็กินไปก็เหมือนเดิมแต่ลูกบอกว่ามีลองนั่งให้มันนานหน่อย ก็กินไปแต่ก็คือบอกว่า มันก็คงเป็นยาถ่ายนั่นแหละเพราะเราก็เคยกินหลายๆตัว ก็กลับไปเกาะสมุยเหมือนเดิมไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเลยจนอีกวันนึงจนที่ว่าจากที่เรากินแล้วเราก็เอาไปวางเล่นๆตามร้านของเราหรือว่าตามเพื่อนฝูงแล้วเพื่อนกินเพื่อนก็แนะนำบอกต่อบอกต่อบอกต่อไปใช้เวลาแค่เพียง6 วันอ่ะ มันทำให้เรามีรายได้กลับมา จากกลับมากรุงเทพเลยค่ะขอเข้าเรียนรู้ เรียนรู้แบบกูไม่อยากอะลูกจูงมาก็มาลูกชวนมาก็มาก็ไปให้มันหน่อยตัดความรำคาญหลายๆคนในที่นี้เป็นแต่รู้อย่าโกหกนะ เสร็จแล้วนะคะก็เข้ามาเรียนรู้แล้วนั่นมันคือแบบ วันแรกที่มันออกนูออกซี่ไหนใครในที่นี้ไม่รู้จักนูออกซี่ ไม่มีใครรู้จักเลย ไหนใครรู้จักนูออกซี่คะ
ขาว
แล้วรู้ว่าสรรพคุณมันคะว่าเป็นยังไงรู้ไหมคะ
มั่ว
โอเค วันนี้สิ่งที่เปิดใจจ๋าสุดๆมันคือนูออกซี่วันนั้นดร.จีลงมาจ๋าซื้อเลย ด้วยอะไรกูก็ไม่รู้กูชอบออกซิเจน เป็นคนที่แบบเครียดบ่อยปวดหัวบ่อยขับรถทางไกลอะไรนิดนึงก็เครียดมาเยี่ยมรถสังกะสีบางทีก็เครียดสังกะสีบ้านเราไงเราจะทำมันขึ้นหลังคาแหละเสร็จก็เอาไปกลับบ้านปวดหัวค่ะเพราะว่าขับรถจากสมุยแล้วขึ้นมาที่กรุงเทพกลับไปก็อยากท้าอยากลองเป็นคนชอบลองชอบเรียนรู้จัดการเลยค่ะ8 หยดในน้ำ250 ซีซีนะคะดื่มเข้าไป มันปี๊ดอ่ะพี่มันเคยไหมแบบว่าปวดหัวแล้วมันจี๊ดน่ะแต่มันไม่ใช่อาการปวดหัวไงมันจี๊ดขึ้นไปเลย สักพักหนึ่งจมูกเริ่มแน่น ตาเริ่มพร่าเอ้ยกูเป็นอะไรหรือว่าอาการมันหนักขึ้นอาบน้ำดีกว่า หนูเอายาวางให้มีหน่อยเสร็จแล้วก็วางไว้บนโต๊ะค่ะก็อาบน้ำอาบน้ำอาบท่าเสร็จขึ้นมาก็แต่งตัวเตรียมขึ้นนอนลูกอ้าวมามีไม่กินยาเหรออ้าวปวดหัวเหรอหายนี่ไม่เป็นไร นั่นมันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าจะเชื่อว่านูออกซี่มันดี แต่มันตอบโจทย์เมื่อวันรุ่งขึ้นจะขับรถเข้ามาสอนงานเพื่อนที่กรุงเทพจังหวัดนนทบุรีนะคะไม่ได้ที่กรุงเทพนนทบุรีแล้วเพื่อนเนี่ยเป็นภูมิแพ้แต่ที่จ๋ารู้มาคือเขาบอกว่านูออกซี่มันดี แต่ที่เรารู้คือแล้วมันจะเป็นเหมือนกูไหมล่ะมันจะดีจริงหรือเปล่าล่ะเพื่อนเป็นภูมิแพ้แล้วอยู่เนี้ย
ตายหรือเปล่าพี่
มันจะตายแล้วคือ กูรำคาญอ่ะแล้วมึงจะสักเขา 3-4 ชั่วโมงมึงจะสักเขาเสร็จไหมเนี่ยกูคนสอนกูก็ไม่ชอบเสียงแบบเนี้ย ก็ไม่ได้บอกอะไรหรอกค่ะชงน้ำเลยค่ะพี่ขอแก้วหน่อย เอาหลอดตอนนั้นคือมันเขาห้ามใช้ช้อนสแตนเลสก็ใช้หลอดเนี่ยแหละก็คนน้ำดื่มหน่อยน้ำอะไรกินก็ไม่เหอะไม่ตายหรอกถ้าตายกูตายก่อนมึงนั่นแหละ เพื่อนก็เชื่อเป็นคนเชื่อคนง่ายนะเพื่อนคนเนี้ยบอกตรงเสร็จแล้วเขาก็ดื่มเข้าไปสักพักนึงเราก็รู้แหละ พี่ชูมีการอะไรบอกหนูด้วยนะ เฮ้ยทำไมพี่มันตึงหัวมันมืดมันจืดขึ้นอย่างนี้ล่ะพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่บอกหนูอีกทีว่าเป็นไงแป๊บนึงเสร็จเฮ้ยจ๋ามันตึงว่ะตามันบ้าผ้าว่ะนั่ง เสร็จสักพักหนึ่ง อ้าวพี่ไม่เคาะเอาเหรอ เฮ้ยมันหายเอาละกูได้คำตอบแล้วหนึ่งสงสัยมันจะดีจริงๆแต่ฟ้ามันประทานมาให้พี่ได้พิสูจน์จริงๆว่านูออกซี่มันดีจริงๆก็ต่อเมื่อพี่ขับรถกลับเข้ามาเวลา 1 ทุ่มกว่าฝนตกตรงอีเทคเลยค่ะรถชนกันตายอยากไปช่วยใจแทบขาดเป็นคนใจดีบอกตรงเลยชอบช่วย แต่ช่วยได้ทุกเรื่องนะ เสร็จขับรถมานะคะตอนนี้ข้างหน้าเราเนี่ยมันมีฝูงชนอยู่ฝูงนึงเลยอ่ะฝูงเลยน่ะ